บทที่สามสิบเอ็ด หลวงพ่อจะกรุณายกเหตุการณ์ที่แสดงถึงพุทธจริยาที่ทรงบำเพ็ญเป็นแบบอย่าง ในการไม่กล่าวร้ายป้ายสีศาสนาอื่นได้ไหมครับ คนพูดคือโยมเสง เขาฟังอย่างตั้งใจ และเข้าใจในสิ่งที่ท่านพระครูบรรยาย แต่เพราะไม่เคยอ่านไม่เคยศึกษาพระพุทธศาสนามาก่อน จึงไม่รู้พุทธประวัติ เมื่อได้มาอยู่ในแดนพุทธภูมิเช่นนี้แล้ว เขาจึงอยากรู้ เพื่อเพิ่มศรัทธาประสาทะในตนให้มากยิ่งขึ้น เห็นความใคร่ในธรรมของบุรุษวัยเจ็ดสิบ ท่านพระครูจึงบรรยายต่อด้วยความเต็มใจว่า มีพุทธจริยาหลายตอนที่แสดงให้เห็นถึง พระพุทธลักษณะที่ว่า ทรงแสดงแต่หลักธรรมไม่กล่าวร้ายป้ายสีใคร อย่างเช่น ในกาลมสูตรซึ่งในภาษาบาลีว่า เกสปุตติยสูตรที่ชื่อกาลมสูตรเพราะทรงแสดงแก่ชนเผ่ากาลมะ ซึ่งเป็นวรรณะกษัตริย์ ที่ชื่อ เกสปุตติยสูตร เพราะพวกชาวกาลมะนั้นเป็นชาวเกสปุตตานิคม เรื่องนี้ปรากฏในอังคุตตรนิกายติกนิบาต พระไตรปิฎกบาลีเล่มที่ยี่สิบ ในข้อที่ห้าร้อยห้า หน้าที่สองร้อยสี่สิบเอ็ด บรรทัดที่เท่าไรครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองยาว ถ้าหลวงพ่อถามรายละเอียดขนาดนั้น คงต้องถามอาจารย์ของผม ท่านจำเก่งถึงขนาดได้รับสมญาว่า ตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ผมเป็นลูกศิษย์ ไม่คิดเก่งกว่าครูบาอาจารย์หรอกครับ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงยาวตอบ แม่ชีป่วนจึงถือโอกาสสรรเสริญครูบาอาจารย์ว่า หลวงพ่อเจ้าคุณโชดกท่านเก่งจริงๆนะเจ้าคะ ฉันเห็นด้วยที่ได้สมญานามว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ฉันยังเคยแกล้งท่าน แม่ชีไปแกล้งอะไรท่านล่ะ คนถามคือโยมผ่องใสใจบุญ ก็แกล้งลองภูมิท่านนะสิ คือฉันแอบจดมาว่า เรื่องนี้เรื่องนี้อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไร ข้อที่เท่าไร หน้าอะไร แล้วก็ถามท่าน ท่านก็ตอบถูกทุกข้อ มีอยู่ข้อหนึ่งท่านตอบไม่ตรงกับที่ฉันจดมาฉันก็บอกว่าหลวงพ่อตอบผิด ท่านก็ย้อนว่า โยมนั่นแหละจดผิด และท่านก็หยิบพระไตรปิฎกมาเปิดให้ดู ปรากฏว่าฉันจดผิดจริงๆ ตั้งแต่นั้นก็เลยไม่กล้าลองภูมิท่านอีก แม่ชีป่วนเล่าความหลัง แบบนี้บาปไหมครับหลวงพ่อ พระเจริญตั้งใจยั่วแม่ชีจึงรีบตอบว่า ถ้าบาปฉันก็อยากให้พระเจริญ แต่ถ้าบุญฉันก็ขอรับเอง ท่านพระครูรู้ว่าคำตอบของท่าน จะเป็นชนวนแห่งการวิวาทระหว่างพระกับชี จึงไม่ตอบ อาตมาจะพูดเรื่องกาลามสูตรต่อเมื่อตะกี้นี้อาตมาบอกแล้วว่า พระสูตรนี้อยู่ในอังคุตตรนิกายติกนิบาตมหาวรรคพระไตรปิฎก เล่มที่ ท่านยังพูดไม่ทันจบ แม่ชีก็แย้งขึ้นว่า หลวงพ่อพูดสองครั้งไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนตรงไหน ก็ครั้งแรกหลวงพ่อไม่ได้พูดถึงมหาวรรค แต่ครั้งที่สองพูด ตกลงมีมหาวรรคหรือไม่มีกันแน่ มีมหาวรรคด้วยอาตมาต้องขอโทษแม่ชี ที่พูดทั้งสองครั้งไม่ตรงกัน แม่ชีเห็นใจคนที่เขาอยากฟังด้วยขืนพูดขัดแบบนี้บ่อยๆประเดี๋ยวหลวงพ่อท่านก็เปลี่ยนใจไม่บรรยาย และแม่ชีก็จะบรรยายแทนท่านได้ไหมล่ะ พระเจริญเริ่มไม่พอใจ พูดภาษาธรรมคือท่านเกิดปฏิฆะ ตอนนี้ยังไม่ได้ แต่ต่อไปได้แน่ แม่ชีป่วนตอบและพูดกับผู้นำทัวร์ว่า ต่อไป ฉันอาจจะบรรยายแทนพระเจริญได้ แต่เมื่อนั้น ท่านเห็นจะต้องตกงาน โยม ถ้าจะมาหามัคคุเทศก์ก็คิดนานๆหน่อยนะ คนที่เข้าที่ไหนวงแตกที่นั่นอย่าเอามาเป็นมัคคุเทศก์เด็ดขาด ถ้าเอามารับรองลูกทัวร์หนีหมด อีกอย่างให้พิจารณาชื่อด้วย คนที่ชื่อปันหรือว่าชื่อปวน ตัดออกไปเลย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ปั่นป่วน พระมัคคุเทศก์พูดโกรธโกรธ แม่ชีป่วนกำลังจะโต้ก็พอดีผู้นำทัวร์พูดขึ้นว่า แม่ชี ขอร้องเธออย่ามีเรื่องมีราวกันเลย ไม่เช่นนั้น อีกหน่อยหนูก็หาลูกทัวร์ไม่ได้ แม่ชีป่วนไม่กล้าเถียงเพราะกลัวจะถูกให้กลับ กระนั้นก็แอบนึกในใจว่า ฝากไว้ก่อนเถอะพระเจริญ วันพระไม่ได้มีหนเดียว ถึงทีฉันบ้างจะว่าไม่ยั้งปากเลยเชียว หลวงพ่อครับ นิมนต์บรรยายกาลามสูตรต่อเถอะครับ หนุ่มน้อยนิมนต์เพราะอยากฟังต่อ ท่านพระครูจึงพูดกับแม่ชีป่วนว่า แม่ชี รอให้อาตมาบรรยายเสร็จเสียก่อนแล้วค่อยถามนะ หากกลัวจะลืมก็ให้จดไว้ ท่านล้วงลงไปในย่ามหยิบสมุดเล่มเล็กและปากกาออกมาวางไว้ตรงหน้าแม่ชี ขอบคุณหลวงพ่อจ้ะ แม่ชีไหว้แล้วจึงหยิบสมุดกับปากกามาถือไว้ เอาละทีนี้อาตมาก็จะได้บรรยายต่อ ท่านเปลี่ยน บรรยากาศ โดยใช้สำนวนความว่า สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ จาริกไปในโกศลชนบท บรรลุถึงนิคมชื่อเกสปุตตะ แห่งหมู่ชนกาลมาโคต กาลมาชนชาวเกสปุตตะนิคมได้ยินเขาโจทย์ขานกันว่า พระสมณะโคดมผู้เป็นสักยบุตรออกผนวดจากสักยราชสกุล เสด็จมาถึงเกสปุตตะนิคมแล้ว จึงดำริว่า ท่านปลายตามองผู้ฟังเห็นนั่งนิ่งไม่พูดคุยกันจึงบรรยายต่อ ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้โคตมะโคตร พระองค์นั้นย่อมระบือไปไกล อย่างนี้ว่า แม้เพราะอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยวิชาและจารณะ เป็น หลวงพ่อ วิชาและจารณะแปลว่าอะไรจ๊ะ แม่ชีป่วนอดถามเสียไม่ได้ ผู้ที่กำลังฟังเพลินอยู่ จึงมองมาทางแม่ชีเป็นตาเดียวกัน จดไว้ก่อนท่านพระครูบอกแม่ชีแล้วจึงเทศต่อ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้จักโลก เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ไม่มีผู้ใดยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ พระองค์ทรงทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอน โลกนี้กับเทวดา มาร พรหม และก็หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม พระองค์ย่อมแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง ไพเราะในที่สุด พร้อมทั้งอัฏฐะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ทรงประกาศพรหมจรรย์บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง การได้เห็นท่านผู้ไกลจากกิเลสอันทรงคุณเช่นนั้น เป็นคุณให้สำเร็จประโยชน์ได้ ท่านปลายตาไปยังโยมเสงเพราะรู้ว่าบุรุษวัยเจ็ดสิบผู้นี้จะได้สำเร็จประโยชน์ แล้วจึงเทศต่อ ลำดับนั้นแล กาลมชนชาวเกสปุตตานิคมก็พากันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเข้าไปแล้ว คนบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่สมควร บางพวกปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวถ้อยคำปราศัยแสดงความยินดีแล้ว นั่งณที่สมควร บางพวกประคองอัญชลีตรงที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว นั่งณที่อันสมควร บางพวกประกาศชื่อและโคตรของตนแล้ว นั่งณที่อันสมควร บางพวกนั่งนิ่งๆอยู่ณที่อันสมควร ครั้นหมู่กาลมชนชาวเกสปุตตนิคมนั่งในที่อันสมควรแล้ว จึงทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระเจ้าข้า มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมาถึงเกสปุตตนิคม สมณพราหมณ์พวกนั้นแถลงคารมเชิดชูวาทะของตนถ่ายเดียว และคัดค้านดูหมิ่นปลักปรำถ้อยคำของผู้อื่น ทำถ้อยคำของผู้อื่นให้กระเด็น พระเจ้าข้า ครั้นสมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งมาถึงเกสปุตตนิคมก็แถลงคารมเชิดชูวาทะของตนฝ่ายเดียว แล้วก็คัดค้านดูหมิ่น ปลักปลำถ้อยคำของผู้อื่น ทำถ้อยคำของผู้อื่นให้กระเด็น พระเจ้าข้า พวกข้าพเจ้าทั้งหลายมีความสนเท่ สงสัยว่าบรรดาสมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านี้ ใครเล่าพูดจริงใครเล่าพูดเท็จ หลวงพ่อนั่งณที่อันสมควรเป็นอย่างไร อย่างฉันเนี่ยเรียกว่านั่งณที่อันสมควรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนถามคือแม่ชีป่วน ที่ได้รับสมญาจากคนรอบข้างว่า แม่ชีปั่นป่วน จดไว้ก่อน ท่านพระครูตอบเหมือนเดิมแล้วก็เทศต่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า กาลมาชน ท่านควรสนเท ควรสงสัย ความสงสัยของท่านเกิดขึ้นแล้วในที่ควรสงสัย กาลมาชนท่านอย่าปรงใจเชื่อโดยฟังตามๆกันมา อย่าปรงใจเชื่อโดยการถือสืบสืบกันมา อย่าปรงใจเชื่อโดยการเล่าลือ อย่าปรงใจเชื่อโดยการอ้างตำราหรือว่าคัมภีร์ อย่าปรงใจเชื่อเพราะเหตุนึกเดาเอา อย่าปรงใจเชื่อโดยการคาดคะเน อย่าปรงใจเชื่อโดยการคิดตรองตามแนวเหตุผล อย่าปรงใจเชื่อเพราะเข้ากันได้กับลัทธิของตน อย่าปรงใจเชื่อเพราะมองเห็นรูปลักษณ์หน้าจะเป็นไปได้ อย่าปรงใจเชื่อเพราะนับถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา กาลมชนเมื่อใดท่านรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นอกุศล ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้ติเตียน ธรรมเหล่านี้ใครสมาทานให้เต็มที่แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เพื่อทุกข์ กาลมชนท่านพึงละเสียเมื่อนั้น กาลมชน เมื่อท่านได้รู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้ท่านผู้รู้สรรเสริญ ธรรมเหล่านี้ใครสมาทานเต็มที่แล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อสุข กาลมาชนเมื่อนั้นท่านพึงถึงพร้อมธรรมเหล่านั้นอยู่ บรรยายด้วยสำนวนเทศแล้ว มัคคุเทศก์จำเป็นจึงถามด้วยสำนวนไม่เทศว่า ที่อาตมาบรรยายเรื่องกาลมสูตรโดยสังเขปนี้ มีตอนไหนบ้างไหมที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวร้ายติเตียนผู้อื่น หรือว่าทรงกล่าวร้ายป้ายสีศาสนาอื่น ไม่มีเลยครับ โยมเสงและหนุ่มน้อยตอบพร้อมกันราวกับนัด ทรงแสดงแต่หลักธรรมล้วนๆไม่พาดพิงดูหมิ่นลัทธิอื่นแต่อย่างใด ผมรู้สึกศรัทธาในพุทธปฏิปทาเหลือเกิน ต้องขอบพระคุณท่านพระครู ที่เมตตาเทศกาลมสูตรให้ฟัง ทำให้ผมเข้าใจกาลมสูตรชัดเจนขึ้นกว่าแต่ก่อน เวลาที่พวกนักวิชาการทั้งหลายเข้าอ้าง กาลมสูตรผิดๆผมจะได้เถียงเข้าได้ หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดอย่างซาบซึ้งและซาบซึ้ง เขาอ้างผิดอย่างไรครับ มัคคุเทศก์จำเป็นถาม คือเขาอ้างว่า พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้เชื่อ ที่ท่านพระครูพูดมาทั้งสิบข้อนั้นเชื่อไม่ได้เลย เขาเข้าใจกันอย่างนี้ครับ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนไม่ให้เชื่อ แต่ทรงสอนว่าอย่าเพิ่งเชื่อ หรืออย่าปรงใจเชื่อ ต้องพิสูจน์ให้รู้ด้วยตนเองว่า สิ่งใดเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุข จึงทำ ถ้าไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อสุข ก็ให้ละเสีย พระองค์ทรงสอนตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องตีความ แต่ต้องอ่านให้ถ้วนที ให้ตลอดทั้งเรื่องก่อน ไม่ใช่อ่านครึ่งครึ่งกลางกลางแล้วก็รีบสรุป เลยไปเข้าใจคำสอนอย่างผิดผิด พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา ต้องใช้ปัญญาไตร่ตรองให้ดีก่อน แล้วจึงจะรู้ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั้น ก็ ล้วนที่เป็นเรื่องมีสาระมีประโยชน์ พระองค์ไม่ทรงสอนสิ่งไร้สาระหาประโยชน์มิได้ ท่านพระครูสรุปด้วยความซาบซึ้งในพระกรุณาของพระบรมศาสดา หลวงพ่อ แล้วฉันจะถามได้หรือยัง แม่ชีป่วนขออนุญาต จะถามอะไรล่ะ ก็ถามที่หลวงพ่อบอกให้จดไว้นะจ๊ะ แล้วโยมจดอะไรไว้ล่ะ ฉันจดไว้จะถามหลวงพ่อว่า วิชาลจารณะแปลว่าอะไร แล้วหลวงพ่อบอกจดไว้ก่อน ไม่ใช่วิชา ต้องออกเสียงว่าวิชา คือมีชอช้างสองตัว วิชาเป็นศัพท์ทางโลก แปลว่าความรู้ที่ได้โดยการเล่าเรียน หรือว่าฝึกฝน เช่นวิชาภาษาไทย วิชาช่าง วิชาการฝีมือ ส่วนวิชาเป็นศัพท์ทางธรรม แปลว่าความรู้แจ้ง หรือความรู้วิเศษ ซึ่งหมายถึงวิชาสาม และก็วิชาแปด ไหน ใครตอบได้บ้าง วิชาสามมีอะไรบ้าง พระพุทธองค์ทรงบรรลุวิชาสามที่ไหน เมื่อไร พระรถสุคนยกมือและตอบว่า วิชาสามได้แก่ หนึ่ง บุพเพนิวาสานุสติญาณ คือความรู้ที่ทำให้ระลึกชาติได้ สอง จุตูปปาตญาณ คือความรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย สาม อาสวัคยญาณ คือความรู้ทำอาสวะให้สิ้น พระพุทธองค์บรรลุวิชาสาม ที่ควงโพ ตำบลพุทธคยา เมื่อวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปีครับ เก่งมาก และวิชาสามมีอะไรบ้าง ท่านชมแล้วก็ถามต่อ ไม่ทราบครับ แต่ผมคิดว่าหลวงพ่อวัดดอนเมืองท่านต้องทราบ พระรถสุคนโยนกลองไปให้หลวงพ่อวัดดอนเมือง นิมนต์หลวงพ่อช่วยตอบด้วยครับ ท่านประนมมือพร้อมกล่าวนิมนต์ ผมไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาพระมัคคุเทศก์ เอาอย่างนี้ ถ้าพระมัคคุเทศก์ตอบไม่ได้ผมจึงค่อยตอบ ผมตอบไม่ได้ครับ แต่ครั้งต่อไปคงตอบได้ เพราะผมพร้อมที่จะจด พระเจริญตอบ ถ้าอย่างนั้นผมก็เห็นต้องเป็นผู้อธิบาย มัวโยนกันไปโยนกันมา เดี๋ยวจะไม่ได้ไปดูถ้ำที่พระเจ้าอชาตศัตรูใช้เป็นคุกขังพระราชบิดา หลวงพ่อวัดดอนเมืองพูดเชิงบ่นน้อยๆ แล้วจึงอธิบายวิชาแปดว่า วิชาแปดหมายถึง ความรู้แจ้ง หรือความรู้วิเศษแปดประการ อันได้แก่ วิชาแปดหมายถึงความรู้แจ้ง หรือความรู้วิเศษแปดประการได้แก่ หนึ่งวิปัสสนาญาณ คือปัญญาที่พิจารณาเห็นสังขารโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และก็ปราศจากตัวตนที่เที่ยงแท้ สองมโนมยิทธิ คือฤทธิ์ทางใจ สามารถเนรมิตกายอื่น ออกจากกายนี้ ดุจชักไส้จากหญ้าปล้อง ชักดาบจากฝัก หรือชักงูออกจากคราบ สาม อิทธิวิธาหรืออิทธิวิธิ คือแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สี่ ทิพโสตคือหูทิพย์ ห้า เจโตปริยญาณ คือมีความรู้กำหนดใจผู้อื่นได้ หก บุพเพนิวาสานุสติ คือระลึกชาติได้ เจ็ด ทิพจักขุ คือตาทิพย์ และแปด อสวัคยญาณ คือความรู้ให้สิ้นในอาสวะ ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ตรงกับวิชาสาม ที่ท่านพระครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ท่านเปรียบเทียบวิชาสามกับวิชาแปด เหมือนแค่สองข้อครับ พระทวัตซึ่งไม่ได้พูดมานาน ถือโอกาสพูด สามข้อ หลวงพ่อวัดดอนเมืองยืนยัน แล้วขยายความว่า ญาณที่สองในวิชาสามคือจุตูปปาตญาณ มีความหมายเดียวกับทิพจักขุในวิชาแปด ข้อที่เจ็ด เพราะมีตาทิพย์ จึงเห็นการตายและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย จุติก็แปลว่าเคลื่อนจากภพ คือตาย ส่วนอุบัติ แปลว่าเกิด คนมักเข้าใจว่าจุติแปลว่าเกิด จึงเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ว่าอย่างไรแม่ชี เข้าใจวิชาหรือยัง เข้าใจจ้ะ แต่จำไม่ได้หมด และจรณะละจ๊ะคืออะไร แม่ชีตอบ และถือโอกาสถามต่อ ท่านพระครูจะเป็นผู้ตอบ หรือว่าจะให้ผมตอบครับ หลวงพ่อวัดดอนเมืองถามท่านพระครู นิมนต์หลวงพ่อตอบครับ ท่านพระครูนิมนต์ หลวงพ่อวัดดอนเมืองจึงอธิบายว่า จรณะก็หมายถึงความประพฤติก็ได้ หมายถึงปฏิปทาก็ได้ ในที่นี้หมายถึงข้อปฏิบัติอันเป็นทางบรรลุวิชา คือบรรลุนิพพาน และปฏิปทาแปลว่าอะไรล่ะจ๊ะ แม่ชีป่วนถามอีก พระเจริญไม่รู้สึกรำคาญที่แม่ชีถาม เพราะท่านเองก็อยากทราบคำตอบเช่นกัน ปฏิปทาแปลว่าทางดำเนินก็ได้ แปลว่าความประพฤติก็ได้ หรือว่าจะแปลว่าข้อปฏิบัติก็ได้ ปฏิปทาสี่นั้นหมายถึงการปฏิบัติ ของท่านผู้ใดบรรลุธรรมพิเศษ มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ทุกขาปฏิปทา ทันธาภิญญา ปฏิบัติยากทั้งรู้ได้ช้า สอง ทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ปฏิบัติยาก แต่ รู้ได้เร็ว สาม สุขาปฏิปทา ทันธาภิญญา ปฏิบัติสะดวก แต่ว่ารู้ได้ช้า สี่ สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติสะดวก แต่รู้ได้เร็ว แม่ชีชอบแบบไหน ท่านถามคนช่างถาม ชอบข้อสุดท้ายจ้ะ ข้อสุดท้ายคืออะไร ท่านถามอีก จำไม่ได้แล้วจ้ะ แม่ชีตอบเสียงอ่อยๆ สุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาครับ หนุ่มน้อยตอบ เขาไม่เคยเรียนภาษาบาลีมาก่อน ครั้นมาได้ฟังคำศัพท์บาลีบ่อยๆ ก็เกิดศรัทธาภาษาทะ อยากเรียนอยากรู้ หลวงพ่อครับ ผมอยากเรียนภาษาบาลี มีที่ไหนเขาเปิดสอนบ้างครับ เขาถามอย่างกระตือรือร้น ที่มหาจุฬา และมหามังกุฎ มหาจุฬาอยู่ที่วัดมหาธาตุ ท่าพระจันทร์ ส่วนมหามงกุฎอยู่ที่วัดบวร บางลำพู สะดวกที่ไหนก็ไปเรียนที่นั่น หลวงพ่อวัดดอนเมืองตอบ พระเจริญ พระทวัต พระขุนทศ และพระรสสุคนเกิดความรู้สึกอย่างเดียวกัน คือความรู้สึกอายหนุ่มน้อย ผู้ซึ่งเป็นคฤหัสถ์แต่มีความสนใจใฝ่รู้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของพระ แต่จะต้องศึกษาเล่าเรียน แต่บรรดาพระทั้งหลายกลับไม่ได้สนใจใฝ่รู้ เพราะว่ามัวแต่เพลินไปกับเรื่องทางโลก หลวงพ่อ ฉันก็อยากเรียน กลับเมืองไทยฉันจะไปสมัครเรียนที่มหาจุฬา แม่ชีป่วนอยากดังปากว่า แก่แล้วจะเรียนไปทำไม พระเจริญอดยั่วเสียไม่ได้ ไม่มีใครแก่เกินเรียน แม่ชีตอบแล้วก็ค้อนให้อีกวงหนึ่ง แม่ชีจะเรียนไปทำไม ท่านพระครูถาม เรียนไปลองภูมิหลวงพ่อเจ้าคุณ ถ้าฉันรู้บาลีคงสนุกน่าดู ถ้าจะเรียนไปแข่งดีกับครูบาอาจารย์ อาตมาว่าอย่าเรียนดีกว่าบาปกรรมเปล่าๆ พระครูเจริญอดว่าเสียไม่ได้ แต่ผมว่าดีนะครับ ผมอยากให้คนแข่งดีกัน ทุกวันนี้มีแต่คนแข่งชั่ว ถ้าคนแข่งดีกันสร้างความดี สังคมก็จะดีตาม แต่ทุกวันนี้คนแข่งกันสร้างความชั่ว ช่อสงบังศาสตร์ ช่อราชบังหลวง โกงกันเองยังไม่พอ ยังพากันโกงชาติโกงแผ่นดิน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ถ้ามีแต่คนโกงเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างเนี้ย อีกหน่อยชาติไทยก็ไปไม่รอด อาตมาไม่ใช่หมอดู แต่ขอทำนายทายทักไว้ว่า ต่อไปคนคดโกงจะครองแผ่นดิน ช่วยกันโกง ช่วยกันกินจนชาติล่มจม พอตายก็กอดคอกันลงนรก ทิ้งมรดกกรรมไว้ให้ลูกหลาน หลวงพ่อวัดดอนเมืองจดไว้เลยนะครับ อีกยี่สิบปีชาติไทยจะไปไม่รอด ถ้าคนไทยยังคิดไม่เป็น สมภารวัดป่ามะม่วงพูดเสียงหนักแน่น เพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกยี่สิบปีข้างหน้า